เขาจับได้ว่าใครเป็นคนเอาอ่ะเขาตรวจสอบทุกคนค่ะเขาตรวจทุกคนพี่ก็ยังโดนตรวจเลยนะคะ
รู้สึกไม่ดีเสียใจมากค่ะ ที่เขาเคยอยู่กับเราแล้วเขามาใส่ร้าย
พี่ก็ได้ข่าวมาสักพักหนึ่งแต่พี่ก็ไม่พูดอะไร
อืม
นะอะไรบางทีพี่เห็นเขาพี่ก็มองผ่านพี่ก็ทำเป็นมองไม่เห็นอ่ะข้อนี้พี่ยอมรับว่าพี่มองไม่เห็นจริงๆเพราะพี่เชื่อว่ากฎแห่งกรรมมันมีจริง
อืม
แล้วก็วันนั้นที่เขาโดนจับพี่ก็บอกว่ากรรมมันทำงานแล้ว
อืม
แล้วเจ้านายก็โทรมาว่าพี่ว่าพี่นะพูดพูดเขาพูดนะว่าพี่น่ะหลับหูหลับตาใช่หนูก็เพราะว่าก็รู้อยู่หนูหนูไม่รู้ไม่ยุ่งเรื่องของใครอยู่แล้วอ่าแล้วก็หนูก็คิดว่าใครทำไงก็ได้อย่างนั้นอ่ะโอเคเจ้านายก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็แต่ว่าวันที่เขาเอากระดูกซุปออกอ่ะพี่เห็นเหตุการณ์นะ วันนั้นอ่ะประมาณสิบโมง เขาตักกระดูกซุปอันใหญ่ออกนะคะตักมาวางไว้ที่ฝั่งผัดเขาแหละใส่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวไว้คือซุปอ่ะ ไม่ใช่ว่าเศษเศษเศษซุปนะประมาณสิบโมงเป็นเป็นเนื้อใหญ่ๆเลยนะคะตักไว้พี่ก็คิดว่าโอเค พี่มองเห็นแต่พี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาคงกินข้าวเช้าเพราะวันนั้นกับข้าวมันไม่โอเคไงกับข้าวสตาฟแล้วก็ว่าโอเคไม่เป็นไรเขาคงกินแต่เรามารู้อีกทีว่าเขาห่อกลับก็ตอนที่ว่าเขาจับได้
อืม อืม
อ๋อเอ้าเราก็บอกว่าคือเราคุยกับพนักงานด้วยกันเอ้า เขาไม่ได้กินตอนเช้าเหรอทำไมเขาห่อกลับเหรอคือเราพูดอย่างนี้เพราะว่าหลายๆคนเห็นเหตุการณ์ตรงนั้นนะเพราะว่าเขาตักไว้เขาตักไว้ตรงตรงที่เขาทำงานเลยอ่ะ นั่นแหละตรงนั้นนะคือความจริง
ค่ะ เห็นว่า
แต่อย่างอื่นพี่ไม่เห็น
เห็นว่าที่ผ่านมา
พี่พยายามที่จะมองไม่เห็นไง
เห็นว่าที่ผ่านมามันมีพฤติกรรมอย่างนี้ในร้านเจ้าของเลยมีการออกกฎเรื่องของค่ะอยากให้เล่าตรงนี้หน่อย
ใช่ ถูก ถูกค่ะ ค่ะก็คือมันมันมันมีที่พฤติกรรมไปแล้วว่าของเขาหายเขาเวลาเขามาประชุมเขาก็จะบอกว่าอ่าห้ามขโมยของออกไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เขาเขาเขาก็แบบก็เหมือนเตือนนะคะเตือนเตือนให้ให้รู้ตัวค่ะว่าเขาก็ ก็เหมือนเขารู้มาแล้วว่าใครเป็นคนทำแต่เขาก็ไม่ไม่เจาะจงว่าเป็นใครก็พูดรวมๆพนักงานทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้ววันที่ที่ว่าเขาจับจับได้ว่าใครเป็นคนเอาอ่ะเขาตรวจสอบทุกคนค่ะเขาตรวจทุกคนพี่ก็ยังโดนตรวจเลยนะคะพนักงานในร้านสิบกว่าคนโดนตรวจแต่ว่าไปเจอของกลางที่พี่เขาก็คือเหมือน
ค่ะ
เหมือนเขาเขาคิดว่าเป็นคนคนไหนเป็นคนทำแล้วมันก็ตรงเป้าหมายที่เขาเขาคิดอ่ะอ่ะสิ่งแบบเหมือนของเสียหายมาตลอดเนี่ย
อืม
เป็นเธอทำจ้ะ แต่ฮะ
อยากให้ค่ะอยากให้พูดถึง เจ้าของร้านนะคะจริงๆเจ้านายเขาดีกับเขาไหมคะ
ดีค่ะตอนที่เป็นพอเป็นโควิดช่วงประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมาใช่ไหมพอเจ้านายรู้ข่าวอ่ะก็เอายาเอาอะไรไปให้อ่ะเอาอาหารไปให้อะไรไปให้ก็คือดูแลกันเหมือนพี่น้องดูแลคนเหมือนครอบครัวใช่ไหมคะก็คือ
ค่ะ
support ค่ะก็โทรถามข่าวนู่นนี่นั่นอะไรที่เธอต้องการก็เอาไปให้ จ้ะ
อยากฝากอะไรถึงสังคมกับการที่มองทางร้านเราผิดไปไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็คืออย่าฟังข่าวแต่ด้านเดียวนะคะ มา ฟังฟังพวกเราบ้างนะคะพวกเราอยู่ในร้านเนี่ยพวกเรารักเจ้านายทุกคนพูดจริงๆรักเราถึงออกมาปกป้องเจ้านายจ้ะเราไม่ได้ปกป้องอะไรเราปกป้องเจ้านายเราปกป้องร้านปกป้องงานที่เราทำนะคะ มันไม่ใช่ในข่าวเราต้องเราต้องคิดด้วยนะคนที่ไปอ่ะเขามีพฤติกรรมยังไงแล้วพี่อยู่มายี่สิบปีพี่ทำตัวยังไงให้พี่อยู่ได้อ่ะเอาแค่นั้นแหละก็เนี่ยอย่างที่บอกพี่ทำกินทำเลี้ยงทุกคนแต่พี่ไม่เอาออกนะให้คนได้กินเราไม่เห็นเราไม่ได้เพียงผลเก็บตัวไงอ่ะทำเพื่อส่วนรวมอ่ะตรงนั้นจ้ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ